ถ้าจักรวาลมีเสียงแรก มันคงเป็นเสียงโอม ที่ดังก้องไปในความว่างเปล่า ก่อนอื่นฝากกดไลค์ กดติดตามด้วยครับ ท่ามกลางสุญญากาศที่ไร้สรรพสิ่ง แสงแรกปรากฏขึ้น พร้อมร่างสูงใหญ่ มีสี่หน้า แปดมือ กำลังร่ายรำอย่างสงบ พระพรหมเทพผู้สร้างทุกสิ่ง ทรงบังเกิดจากดอกบัวที่ผุดจากสะดือพระนารายณ์ แต่ละหน้าของพระพรหมไม่ใช่แค่ใบหน้า แต่คือปัญญา สัจจะ เมตตา และธรรมะ ท่านมองโลกจากทุกมุมด้วยใจที่ไม่มีอคติ ใครที่ตั้งจิตอธิษฐานอย่างบริสุทธิ์ เสียงนั้นจะถูกได้ยินจากหนึ่งในสี่ของพระองค์ แต่ละมือของพระองค์ถือเครื่องมือแห่งจักรวาล คัมภีร์ แกนหมุน กรอง น้ำมนต์ มือที่สร้าง มือที่รักษา มือที่หยุด และมือที่ทำลายเพื่อล้างเสื่อมถอย พระพรหมทรงสร้างมนุษย์รุ่นแรก แต่ในดวงตาพวกเขา มีความหลงปรากฏขึ้นเป็นเงา พระพรหมพยายามสอนธรรม แต่พวกเขาเลือกเชื่อตัวตนมากกว่า ความว่าง แม้พระพรหมจะเมตตา แต่พระองค์ก็มีพิโรธเมื่อเผ่าพันธุ์มนุษย์เริ่มทำลายธรรมชาติ พระพรหมทรงใช้มือที่ห้า มือแห่งการลบล้าง เพื่อทำให้ทุกสิ่งกลับสู่ศูนย์ จากการลบล้าง พระพรหมทรงสร้างใหม่อีกครั้ง รอบนี้พระองค์ไม่สร้างโลกด้วยพลัง แต่ด้วยปัญญาร่วม ท่านส่งแรงบันดาลใจเข้าในใจของผู้มีศรัทธา สร้างโลกด้วยความดีแทนพลัง เล่ากันว่า หากมีใครสักคน อธิษฐานอย่างบริสุทธิ์ที่สุด พระพรหมจะยื่นมือที่แปด มือแห่งพรสูงสุดลงมาเปลี่ยนชะตาทั้งสี่ภพ แต่มีเงื่อนไข ใจของผู้อธิษฐานต้องว่างอย่างแท้จริง